โอ้ my god ลาวทำเดือดร้อนกันทั้งอาเซียนเลยนะคะ เพราะล่าสุดฝรั่งแห่ทำแคมเปญแบนไม่ควรที่จะเดินทางไปเที่ยวประเทศในโซนเอเชียทุกๆประเทศค่ะ เพราะเป็นประเทศที่คุณภาพในการดูแลรักษานักท่องเที่ยวต่ำมากๆ แต่ถ้าใครที่ยังคงเลือกที่จะไปเที่ยวที่นั่น ขอร้องว่าจะไปประเทศใดก็ได้ ยกเว้นประเทศลาว ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะคะ แอดเนี่ยก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนลาวเขากำลังให้ความสนใจกันอยู่เลยค่ะ รวมถึงชาวต่างชาติด้วย ซึ่งก็คือเรื่องราวของโรงแรมนานาแบ็คแพคเกอร์โฮเทลหรือว่าโรงแรมที่กำลังมีข่าวดราม่าอยู่ปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ เรื่องที่ว่าในช่วงวันที่ 13 ที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัดงานปาร์ตี้ขึ้นที่โรงแรม แล้วทางโรงแรมเนี่ยก็ได้มีการจัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ สุดท้ายแล้วมีนักท่องเที่ยวที่เกิดอาการช็อกขั้นรุนแรงประมาณ 14 คน แต่เบื้องต้นเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้ว 3 หลังจากนั้นเสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 1 ค่ะ แล้วก็มีการส่งมารักษาตัวที่ประเทศไทยอีก 2 คน สุดท้ายนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเท่ากับงานปาร์ตี้ครั้งนี้เนี่ยพรากชีวิตของนักท่องเที่ยวไปถึง 6 ชีวิตกันเลยทีเดียว ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้แหละทางประเทศลาวตอนแรกเนี่ยแทบจะไม่มีการเปิดเผยข่าวออกมาแม้แต่นิดเดียว ที่เรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะมันมีการส่งตัวมารักษาที่ประเทศไทยนั่นแหละ เพราะตอนแรกชาวต่างชาติเข้าใจว่าเรื่องมันเกิดที่ประเทศไทยค่ะ เพราะมีการรักษาตัวนักท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ขนาดคนที่ลาวยังมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้เลย ว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว ควรที่จะไปเที่ยวที่ลาวดีกว่าอะไรนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายความเป็นจริงก็ปรากฏนะคะ เพราะประเทศแต่ละประเทศที่พวกเขาต้องสูญเสียประชาชนของพวกเขาไปเนี่ย ก็ออกมาแฉว่าในความเป็นจริงนั้นมันไม่ใช่ประเทศไทย ประเทศไทยเพียงแค่รับนักท่องเที่ยวมารักษาต่อเท่านั้น แต่ต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศลาว ซึ่งประเทศที่แฉเรื่องนี้เอาไว้นะคะ มีหลายประเทศกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก อังกฤษ สหรัฐอเมริกา หรือไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย ซึ่งพอมีการแฉออกมาแบบนี้จากสื่อต่างประเทศ คนลาวก็ถึงกับหงายท้องกันไปตามๆกันเลยนะคะ ว่าแบบอ้าวสรุปมันเป็นยังไงกันแน่ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ลาวเหรอ ทำไมสื่อในประเทศลาวถึงไม่ทำข่าวอะไรกันเลย สุดท้ายนะคะ หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นเมื่อวันที่ 13 ปาเข้าไปถึงวันที่ 23 นู่น กว่าทางรัฐบาลลาวถึงจะได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ และกว่าจะสั่งให้ปิดโรงแรมนี้ค่ะ ส่วนคำชี้แจงของทางรัฐบาลลาวก็คือมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตไป 3 ราย แล้วก็ส่งมารักษาตัวที่ประเทศไทย 2 ราย ส่วนอีก 1 รายที่เสียชีวิตในหลังจากนั้น อันนี้ไม่มีข้อมูลบอกเอาไว้นะคะ แล้วทางลาวก็ได้มีการแถลงข่าวว่าสามารถจับผู้เกี่ยวข้องได้เบื้องต้น 8 คน ซึ่งเป็นพนักงานชาวเวียดนามบวกกับชาวอินเดีย ทั้งหมดไม่มีคนลาวเลยสักคนเดียว แต่ว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ย อันเนี้ยยังจับไม่ได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอมีการเปิดเผยออกมาจากสื่อลาว สื่อต่างชาติก็พากันเฮโรทำข่าวเอาไว้ในทันที ไม่ว่าจะเป็น Sky News สื่อจากอังกฤษ News.com Yahoo News Australia แล้วก็ Sky News Australia นะคะ ก็คือเป็นสื่อต่างประเทศนั่นแหละ ทำข่าวเอาไว้ว่าสามารถจับผู้ต้องหาได้แล้วเบื้องต้น 8 คน แต่ไม่มีคนลาวสักคน ซึ่งชาวต่างชาติก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อกับข่าวนี้สักเท่าไหร่นะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่จับได้แต่ลูกจ้าง แล้วทำไมเจ้าของกิจการถึงยังจับไม่ได้เลยล่ะ รวมถึงได้มีการเขียนบทวิเคราะห์ในสื่อว่าประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ควรที่จะไปเหยียบณปัจจุบันนี้ เนื่องจากเป็นประเทศโลกที่ 3 ยังไม่มีความเจริญ เป็นประเทศที่คุณภาพประชาชนต่ำมากๆ รวมถึงการดูแลนักท่องเที่ยวก็ถือว่าต่ำมากๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะไปเที่ยวที่ใดก็ตามในช่วงนี้ แนะนำว่าควรที่จะเที่ยวเฉพาะในโซนยุโรปจะดีกว่า ไม่ควรที่จะไปเที่ยวในโซนอาเซียนหรือเอเชีย แต่ถ้ามีใครที่ยังคงชื่นชอบในการเที่ยวในแถบนั้นอยู่ ก็สามารถเที่ยวได้ตามปกติ แต่ขอร้องว่าอย่าเดินทางไปเที่ยวที่ลาว เพราะการรับผิดชอบของทางรัฐบาลลาวนั้นถือว่าต่ำมากๆ และยังไม่มีการออกมาเยียวยาหรือว่าออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว สื่อต่างประเทศเขาก็มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้ประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังคอมเมนต์ของฝรั่งเขาหน่อยดีกว่านะคะ ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าทางการลาวเนี่ยได้จับผู้ต้องหาได้แล้วเบื้องต้น 8 คน พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ไป let's go มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ เขาบอกว่าคุณจะต้องฉลาดให้มาก ถ้าคุณคิดจะเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศโลกที่ 3 แห่งนี้ หวังว่าคุณจะมีสมองในการคิดนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดาไว้ได้เลยว่าเร็วๆนี้พวกเขาจะยกเลิกการสืบสวน และนักโทษทุกคนก็จะถูกปล่อยตัวไป ส่วนโรงแรมก็จะดำเนินการเปิดตามปกติ รวมถึงทางรัฐบาลลาวก็จะออกมาทำแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม จนกว่าจะมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็บอกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเจ้าของกิจการน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตำรวจ เพราะประเทศลาวขึ้นชื่อมากๆ เรื่องการทุจริตของข้าราชการ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวพอเรื่องเงียบก็จะมีคนใหญ่คนโตของเราเข้ามาเคลียร์ปัญหานี้ให้ และทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมก็จะเปิดเหมือนเดิม รวมถึงผู้ต้องหาทั้งหมดก็จะถูกปล่อยตัว คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าขอร้องทุกๆคนอย่าไปเที่ยวที่ลาว คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าเบื้องต้นต้องขอยกย่องที่ตำรวจของพวกเขาสามารถจับผู้ต้องหาได้หลังจากที่ปล่อยผ่านเวลามานานกว่า 2 อาทิตย์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันหวังว่าผู้ต้องหาทั้ง 8 คนจะได้รับแอลกอฮอล์แบบเดียวกันกับที่ผู้บริสุทธิ์เหล่านั้นได้รับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันหวังว่าพวกเขาจะถูกจับขังคุกตลอดชีวิตเพราะสิ่งที่พวกเขาทำนั้นมันคืออาชญากรรมชัดๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าพวกเขาควรที่จะได้รับโทษที่หนักที่สุดควรถึงขั้นประหารสำหรับการก่ออาชญากรรมในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าถ้าคุณคิดจะไปเที่ยวที่ประเทศในโซนอาเซียนสิ่งที่คุณจะต้องจำไว้เลยก็คือคุณไม่ควรที่จะรับเครื่องดื่มจากคนที่คุณไม่รู้จักหรือถ้าคุณจำเป็นต้องรับจริงๆคุณต้องตรวจสอบให้ดี ว่าเครื่องดื่มยังคงถูกปิดผนึกอยู่หรือเปล่าคุณต้องเป็นคนที่เปิดขวดเป็นคนแรกหรือถ้าคุณไม่ได้เปิดเป็นคนแรกคุณก็ควรที่จะยืนดูตอนที่เขาเปิดให้คุณต้องได้เห็นกับตาคุณคิดว่าเหล้ายี่ห้อดังอย่างจอห์นนี่วอลเกอร์ที่มีขายทั่วไปที่นั่นเป็นของจริงเหรอ มันอาจจะเป็นของปลอมที่มีเครื่องทำอยู่ข้างหลังบ้านหรือว่าหลังร้านของพวกเขาก็เป็นไปได้นะ เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นหลายต่อหลายที่ไม่ว่าจะเป็นในบาหลีหรือแม้กระทั่งกรุงเทพเครื่องดื่มมึนเมาแบบผลิตเองมันมีอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวในโซนอาเซียนเยอะแยะมากมายเลยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็บอกว่าไม่ว่าเจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของร้านอาหารเขาจะเป็นใคร แต่ถ้าคุณไม่มีปัญญาที่จะควบคุมพนักงานของคุณหรือควบคุมสิ่งของของคุณในร้านได้คุณก็ไม่ควรที่จะมาเปิดกิจการแบบนี้ลึกๆยังคงเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆโรงแรมในประเทศลาวที่ยังคงรักษามาตรฐานบริการได้อยู่แต่ถ้าให้ไปเที่ยวตอนนี้ผมก็ยังไม่ไปหรอก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราคนยุโรปถึงเวลาแล้วที่เราจะสนับสนุนในการเที่ยวยุโรปเราไม่ควรที่จะไปเที่ยวในโซนอาเซียนหรือโซนเอเชียมันไม่เหมาะกับเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหยุดไปสถานที่ที่สนใจแต่เรื่องเงินมากกว่าชีวิตของประชาชนและสนใจอำนาจมากกว่าสวัสดิการของประชาชนสักที คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าการแถลงข่าวของประเทศลาวดูไม่สมเหตุสมผลเลยมันไม่ควรจะจบลงแบบนี้มีหลายครอบครัวที่ต้องสูญเสียพวกเขาควรจะได้รับการเยียวยาแต่อย่างน้อยในตอนนี้เราก็น่าจะเรียนรู้กันได้แล้วนะว่าคุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจประเทศบางประเทศได้เพราะบางประเทศไม่เหมาะที่จะไปพักผ่อนในวันหยุด คอมเมนต์สุดท้ายค่ะเขาบอกว่าหวังว่าพนักงานเหล่านั้นจะได้รับโทษอยู่ในคุกตลอดชีวิตของเขา ก็เอาคอมเมนต์ของชาวต่างชาติไปฟังประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน หลักๆแล้วคอมเมนต์ของพวกเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะ คือคิดว่าประเทศลาวเนี่ยไม่เหมาะที่จะเดินทางไปเที่ยวที่นั่นอีกต่อไปแล้วค่ะ แล้วก็ลามไปจนถึงประเทศในโซนเอเชีย รวมถึงอาเซียนแห่งนี้ด้วยนะคะ โอ้โห ก็คือเดือดร้อนกันเป็นงูกินหางเลยนะคะ ซึ่งเอาตรงๆที่ชาวต่างชาติเขาไม่พอใจเนี่ย จริงๆมันก็ไม่แปลกนะคะ เพราะการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลลาวเนี่ย มันถือว่าช้าผิดปกติมากๆ ช้าจนน่าสงสัยอะ อย่างที่บอกนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่ 13 แล้วกว่าจะออกมายอมรับว่าเรื่องมันเกิดขึ้นที่ประเทศลาวเนี่ย ให้รอถึง 23 อะ 10 วันอะ รวมถึงกว่าจะสั่งปิดโรงแรมได้เนี่ย ก็ปาไปแล้ววันที่ 25 นู่นเลยค่ะทุกคน จริงๆ ถ้ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทางการลาวควรที่จะรีบลงไปสั่งปิดโรงแรมในทันที อันเนี้ยกว่าจะปิดก็ปาไปวันที่ 25 แล้วอะทุกคน แถมพอจับผู้ต้องหาได้ ก็จับได้แค่พนักงานที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนเวียดนามบ้าง เป็นคนอินเดียบ้าง ไม่มีคนลาวสักคน รวมถึงเจ้าของโรงแรมก็ยังจับไม่ได้ซะงั้น คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ลาวเนี่ย มันชอบกลยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แต่ก็ไม่อยากจะไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันเป็นประเทศของพวกเขาอะเนาะ พูดมากไม่ได้เดี๋ยวทัวร์มาลงฉัน แล้วทุกๆคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้แอดได้รับทราบกันด้วยละกันนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของแอดแล้ว ได้เวลา Say goodbye ขออนุญาตลาเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ